พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ยามหนาวๆ ตื่นเช้าๆ มา บรรยากาศท้องฟ้าแดงจึ่งขึ่ง สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คน บรรยากาศหน้าหนาว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน สวัสดีทักทายพี่น้อง บ่ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าว ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าหนาวตื่นเช้าขึ้นมา พ่อบ้านลาวก็ไปตลาดมาพี่น้อง แล้วเราไปตลาด หาของมาขายตอนเช้าๆ ร้านน้อยๆ ขายอยู่บ้านนอก มันก็สิบ่ค่อยมีคนปานใดเนาะค่ะพี่น้อง มีผัก มีหญ้า มีขนมข้าวต้ม ก็เอามาขายตามมีตามเกิดเนาะพี่น้อง สมัยซุมื้อนี้ก็เขาทันสมัย เขาก็ออกไปตลาด ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดก็มัดข้าวต้ม ขายแหน่นิดๆ หน่อยๆ ตอนเช้า นี่ก็สิเป็นขนมเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ว่าพี่น้องขายก็บ่ค่อยมีเวลาว่าง มันก็เบิดไปหลายอย่าง ดอกจอกก็เบิด กรอบเค็มก็เบิด เหลือแต่กล้วยฉาบกับนางเล็ด รังนก เฮ็ดขายไป มันก็ขายได้ช้าๆ เนาะ มันบ่ค่อยมีคน ก็มีแหน่ เขาสิไปเฮ็ดงาน ลูกค้า ลูกค้าตอนเช้าก็จะมีนิดๆ หน่อยๆ มาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง โอกาสทักทายกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บ่ได้ไปมาหาแวะดนพี่น้อง สุขภาพมันก็ยังคือเก่า ยังบ่ทันดีปานใด ก็เฮ็ดของขายไปแหน่ อิหยังแหน่ คลิปก็บ่ค่อยได้ลง ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามา ยังบ่ทันได้ไปหา ก็ไปช้าแหน่เนาะค่ะพี่น้อง คนขายของมันก็ยากแหน่ สุขภาพก็ประกอบไปนำ หลายอย่างหลายแนว ก็เลยบ่ค่อยได้ไปมาหาแวะพี่น้องปานใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ก็ค่อยทยอยไปเรื่อยๆ มาเฮ็ดขนมขายอิหยังขายนำแหน่ พอได้ใช้ไปก่อนเนาะ รอแต่เงินยูทูบมันก็ช้าเนาะค่ะพี่น้อง มันก็บ่ได้ง่าย บัดนี้ก็ยาก คนขายของก็ยากอยู่ ผู้ใดขายก็จั่งสิฮู้เนาะค่ะพี่น้อง ถือโอกาสทักทาย เห็นหน้าเห็นตาทักทายกันกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ที่คิดฮอดคิดถึง ไปมาหาแวะ ตื่นเช้ามากะจัดร้านขายของรอลูกค้า ตอนเช้าๆ อากาศก็หนาวๆ ดูแลสุขภาพกันเด้อ สู่ผู้สู่คน ป้าควรกะอยู่จั่งซี้ละสองเฒ่า ขายของ พ่อบ้านลาวก็ไปตลาด กลับคืนมากะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่ อิหยังแหน่ ป้าก็อยู่คนเดียว กะถึงไปหาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช้าแหน่ กะถือโอกาสสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ สู่ผู้สู่คน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน ปีนี้ปี พ.ศ. 2568 กับ 69 ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง หน้าหนาวนี้ก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ ป้าควรก็ถือโอกาสทักทายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ สู่ผู้สู่คน บ่ได้พ้อกันดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าว เข้ามาเยี่ยมเยียน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ